สวัสดีครับ สวัสดียายแดงนะครับสำหรับวันนี้ก็มาถ่ายทำเป็นเทปที่2แล้วนะครับผม วันนี้ก็ จะมาถามว่าวันนี้ยายแดงกินข้าวอร่อยไหมครับ โอ้ยายแดงตอบว่ายายแดงกินข้าวอร่อยมากๆครับผมสำหรับวันนี้ แล้ววันนี้ยายแดงจะไปเที่ยวไหนไหมครับ โอ้ยายแดงบอกว่าวันนี้จะไปเดินชายหาดดูริมทะเลสวยๆอากาศดีๆ ยายแดงจะไปกันกี่คนครับผม โอ้ยายแดงบอกว่าไปกัน4คนครับผม
หกกว่า
ไปกัน4คน โอ้ยายแดงไปครั้งนี้ยายแดงการแต่งตัวยายแดงนี่ยายแดงแต่งตัวยังไงครับ โอ้ยายแดงบอกว่าการไปครั้งนี้ไป relax ครับผมยายแดงแต่งตัวสบายสบาย in trend แบบวินเทจนะครับแบบดั้งเดิมครับของ ตามภาษายายแดงแหละครับผม วันนี้ยายแดงอาบน้ำ แล้วกี่ครั้งครับ ยายแดงบอกว่ายายแดงอาบน้ำแล้ว2ครั้งครับสำหรับวันนี้ ยายแดงครับ ยายแดงครับ มองกล้องหน่อยครับ
ครับ
ยายแดงครับ ยายแดงครับ มองกล้องครับอันนี้คือเทปที่2ของยายแดงนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับยายแดงครับเดี๋ยวดูเทปหน้านะครับผม ครับขอบคุณครับผม